จ้าและนี่ก็คือหน้าตาของหมี่กะทิของแม่ไหย่น้อยเห็นบ่คะน่ากินไหมจ้า หมี่กะทินะจ๊ะ มีผักหยังก็ใส่ไปปกติก็สิกินกับหัวปลีผักหนอกเนาะค่ะจะเข้ากันแต่ว่าบ่มีผักก็เอาตามที่มีเนาะแม่ไหย่น้อยก็มีสลัดมีแตงมีหอมแดงมีผักนาวบีบนะคะ เส้นก็จะลวกแล้วก็จะโรยด้วยหอมเจียวด้วยนิดหน่อยนะจ๊ะค่ะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหมี่กะทิสูตรของแม่ไหย่น้อยนะคะรีวิวภาค2นะคะผู้ใดมักแบบภาคแรกภาคที่2ก็ไปเลือกเอานะคะในไฟล์ของ YouTube เหมือนเดิมนะจ๊ะก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะจ๊ะหวังว่าจะถูกใจสาวๆผู้บ่าวผู้แพ้วพี่ปานาอาทุกคนนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็จัดหมี่กะทิให้เป็นการรีวิว ภาค2นะคะ ภาคแรกเฮ็ดไปแล้วนะคะนี่ภาค2นี่คือ พริกทอดนะคะที่เฮ็ดไว้ผักกะซิมีตาม ที่ตัวเองมีนะจ๊ะมีมะนาวมีแตงกวามีผักสลัด แล้วก็ มีหอมแดงนะคะ กินพอที่เจ้าของมีนะคะมีอะไรก็กินไม่ต้องอะไรวุ่นวายอันนี้คือจัดใส่จานให้พี่น้องเบิ่งตอนถ่ายคลิปนะคะก็จะกินนะคะ ก็จะมีเส้น โรยด้วยกระเทียมเจียวมีพริก มีผักเหมือนที่บอกจริงๆแล้วถ้ากินให้มันเข้ากันจริงๆนะคะ มันควรจะกินคู่กับ ผักหนอกหรือว่าหัวปลีนะคะ แต่เป็นใหญ่น้อยไม่มีก็ ชิวๆบ้านๆผสมไปเลยนะคะ สำหรับน้ำนะคะไปดูได้ที่ไฟนะคะทำให้แล้วมันร้อนนะจ๊ะ มันร้อนมากก็อยากจะให้ดูแล้วก่อน เนาะน่ากินมากอลังการนะคะสำหรับสีน้ำมันก็จะเฮียใส่โต๊ะข่อยนะคะ มันร้อนมากเขาบอกว่าเพิ่งตักออกจากถ้วยเอามาถ่ายคลิปเสร็จกับ นำเลยนะคะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง คน รสชาติตอนเฮ็ดเนี่ยมันจะต้องออกหวานมันเค็มนัวๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะความเปรี้ยวของเราจากน้ำมะนาวนะคะ ส่วนความเผ็ดผู้ใดมักพริกป่นก็ใส่พริกป่นผู้ใดมักพริกทอดก็ใส่พริกทอดมื้อนี้แม่ไหย่น้อยบ่ได้เอาพริกป่นผัดหลายเพราะว่า สงสารพ่อใหญ่เรากินเผ็ดบ่ได้นะคะนี่น้อยก็เลยสิเอามาใส่เป็น กิน เป็นพริกหน่วยแทนนะคะบีบน้ำมะนาวลงไปเขาเอาความเปรี้ยวจากน้ำบักนาวนะคะข้างนอกเขาสิบ่ใส่น้ำบักขามเปียกข้างในนะคะ ตอนนี้ต้องแบ่งกระดาษแล้วก็เช็ดมือนะคะ ยงยางยงยางแน่เป็นธรรมดานะจ๊ะ จะคนให้มันเข้ากันก่อนพอเพิ่งใส่น้ำบักนาวลงไปนะคะ มีผักหยังก็กินรวดละพี่น้องเอ้ยอยู่ใต้บ้าน ก็สิซื้อให้มันครบบ่ได้หรอกค่ะมันแพงมันแพงยังบ่ว่าลางเทื่ออันบ่มีมานะคะอาทิตย์นี้บ่มีผักหนอกซ้ำด้วยนะคะ ร้านไทยมื้อนี้วันอังคารผักเขาบ่มีผักนะคะ มันหลายหลายมันก็คนยากจนมันก็เหี่ยซ้ายเหี่ยซ้าย เสม ขอแนะนำว่า หมี่กะทินะคะ ต้องกินเผ็ดๆ แน่นๆ น้ำซุป น้ำซุป ผมบอกเคยบอกแต่น้ำซุป น้ำหลายๆ ใส่น้ำหลายๆ อย่าไปเสียดายน้ำ กินค่ะ กิน บัดนี้อย่าเว้ามาก มาบ่เห็น ผักหั่นเผื่อพ่อใหญ่นำนะคะ เพราะพ่อใหญ่สิกินนำมื้อนี้ ก็เลยบ่เฮ็ดเผ็ด ถามว่าเจ้าเฮ็ดหยังว่าซั่น เฮ็ดหมี่กะทิ จักสิบอกจั่งใดเป็นภาษาสวีเดนเนาะ ข้อยก็บอกบ่ถืก กัดบักพริกเข้าไปขึ้นดังวืนๆ อีกเนี่ย ตอนนึง ครับ 4 โมงแลง มืดปาน 6 โมงแลง ถ่ายคลิปแล้วสิเอาไปถ่ายหน้าหลังบ้านให้เบิ่งนะคะ เฮ็ดกินเสร็จก่อน นอนบ่อิ่ม 2 มื้อแล้วค่ะ แต่มื้อเปลี่ยนเวลา หมุนนาฬิกาใหม่ เปลี่ยนเวลาใหม่ มื้อวันอาทิตย์ แม่น้อยกับพ่อใหญ่ พอปานกัน นอนบ่อิ่มทั้งคู่ ปรับเวลายังบ่ได้ ว่ามันเป็นแต่เจ้าของกับผัว อยู่โรงเรียนหมู่ก็เป็น <laughs> นั่งเสบเสวยอยู่ผู้ใดก็ได้ พริกแห้งแน่นๆ โอ้ แซ่บหลาย แซ่บหลายแซ่บว่า ทำง่ายๆ บ้านๆ สไตล์แม่ไหย่น้อย แต่ต้องกินได้อร่อยนะจ๊ะ หอมหอม แซ่บ มันก็หอมแดงเข้ากันกัน หมด หอมแดงพ่อใหญ่ปลูก บ่ฮู้ว่าอยู่บ้านลูกชายเหลือหลายบ่ หรือมีบ่ บ่มีก็สิได้ซื้อแล้วล่ะบาดนี้ แซ่บค่ะ เห็นไหมคะ ฝากแชร์ผลงานด้วยนะจ๊ะ ถ้าชื่นชอบ ในคลิปใดก็ได้ YouTube ของแม่น้อย แม่น้อย น้อย free style เป็นช่องน้อยๆนะคะ จะเติบโตได้ก็ต้องพี่น้องนะคะ ให้การสนับสนุนนะจ๊ะ ขอแฮงเชียร์ แฮงใจ แฮงไลค์ แฮงแชร์จากพี่น้องนะคะ ทุกอย่างทุกแนวนะคะ แซ่บแซ่บ มื้อแลงก็นอนแสบท้องแสบไส้ <laughs> อร่อยมาก ใส่พริกทอดทุกคำ โอ้ แซ่บหอม พริกเน้นๆ ใส่ลงไปคำไหนหอมห่วยๆ มื้อแลงนอนแสบใส่มัน กินแอนตาซินไว้ กินแบบเบาๆ ชิลๆ เวลาใส่ใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ